ชาวเน็ตตาดีพบว่า ออฟฟิศบริษัท Odd Atelier ของ jennie คือบ้านพักในรายการเดท EXchange ทรี ชาวเน็ตตาดีพบออฟฟิศบริษัท Odd Atelier ที่ก่อตั้งโดย jennie BLACKPINK เป็นบ้านที่ถ่ายทำรายการเรียลิตี้ชื่อดัง EXchange ทรี นับตั้งแต่ที่ jennie ประกาศก่อตั้งบริษัทของตัวเอง Odd Atelier เพื่อดูแลการทำกิจกรรมของตัวเอง หลายคนต่างจับตามองความเคลื่อนไหวเป็นอย่างมาก จนกระทั่งไม่นานนี้ jennie ได้ปล่อยคลิป Birthday Walk รวมไปถึงจัดงานปาร์ตี้เปิดบริษัทอย่างเป็นทางการ ซึ่งมีชาวเน็ตจำนวนมากสังเกตว่าการตกแต่งภายในออฟฟิศของ jennie มีความคล้ายคลึงกับบ้านพักของผู้เข้าร่วมรายการ Reality Date EXchange ทรี ที่กำลังออกอากาศอยู่ในเวลานี้ โดยเมื่อเทียบจากหลายๆมุม ตั้งแต่บริเวณโถงห้องนั่งเล่นชั้นล่าง และห้องครัว ทำให้ชาวเน็ตมั่นใจว่าเป็นที่เดียวกัน ซึ่งมีการรีโนเวทและตกแต่งเพิ่มเติมไปพอสมควร ที่เห็นได้ชัดคือ ปัจจุบันได้บุพรมสีน้ำตาลที่พื้น ที่เปลี่ยนบรรยากาศให้บ้านโทนอบอุ่นมินิมอล กลายเป็นดู hip และมีสไตล์ พร้อมกับโซฟาสีดำสุดหรู ที่ตั้งกลางบ้าน มูลค่าสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือเป็นเงินไทยกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านบาทเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ